หามาให้กันดีจังเลย
แครอท
ผมถามหน่อยว่าคนที่ไปซื้อเนี่ยมันไม่มีไซส์ใหญ่กว่านี้เหรอ ฮะ ร้านเดียว อ๋อหัวกลัวสัส
อันนี้คือเก็บเงินทั้งเดือนหรือเปล่าใช่ไหม หยอดจากหยอดครั้งใช่ไหมผมเคยเห็นอยู่
คือมันเป็นการทัวร์ครั้งแรกนะครับที่พวกเรายังไม่เล่นต่ออุ้ย บวบน้ำแตกอะพี่ ไม่รู้ป่ะล่ะ จิว่าโบเลนได้ป่ะนี่ ดูดีๆ ซื้อบวบก็ซื้อบวบเน่ามากไหม
เอา เอ้ย ไหนคุณลองจิ้มลงไปสิ
ผมไม่ถนัดจิ้มเท่าไหร่ให้คุณจิ้มเลยก็ได้ อย่าไปเรียกคนอื่นมาจิ้มผมอยากให้คุณจิ้มให้ดูหน่อยสิ ถ้าปลายจิ้มเนี่ยมันจะฟินขนาดไหน
อ๋อเหรอถ้าผมจิ้มลงแล้วมันฟินเหรอ
โอ้ยโอ้ย จิ้มดีๆเราสองคนไม่มีคำว่าเฟก
มันก็เหม็นตัว
ไม่เหม็นไม่เหม็นไม่เหม็นผมดมดูแล้ว จิ้มไม่ถูกนะเนี่ย จิ้มดีๆจิ้มดีๆ จิ้มให้มันเข้าให้มันเข้าให้มันเข้าหน่อย มันเข้าให้มันเข้าจิ้มให้เข้า จิ้มให้เข้าหน่อย อย่ามาเล่นอยู่ตรงปากอ่าวแบบนี้ไม่เอา จิ้มให้มันเข้าให้มันลึกๆโอ้ย โอ้โอ้ ไป คุณรู้จักหรือเปล่าบวบ